ด่านนี้อีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ลุงก็มาเล่น War Thunder นะฮะ ก็จะมาเล่น LaGG สาม แปด นะฮะ ก็ ยักษ์เนี่ยก็ลองไปแล้วนะฮะ โอเค ก็ให้ยักษ์ เอาไม่ใช่สิ LaGG สาม ออกโรงนะฮะ โอเค ก็จะพยายาม เล่นให้ไม่ไม่ให้ร่วงนะฮะ โอเค landing โอเค ไปเลยครับ ไปเลย ด่านยึดสนามบินตุเกียรติมาก
Going to land! Repeat, going to land! Roger that.
อืม ทำไมไม่เห็นมากันเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย สปีดไฟ อืม เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน อืม โอเค งั้น ยิงข้างล่างดีกว่า ข้างบนอย่าไปสนใจนะฮะ เอาละเหยื่อชั้นดี ไม้ป่ายิงมามะมามะ นั่นแหละ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห อ้าว อยากพูดเดียวกันนี่ว่า โอ้โอ้หันช้าไปหน่อยพี่ลำนี้ โอเค คิวไปสอง ปืนแรงฮะ เครื่องบินรัสเซีย แรงได้ใจจริงๆปิดแผ่นแฟบยังเนี่ย โอเค ปิดแล้ว ปิดแล้ว อือหือ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวนะ ทีนี้ ทีนี้ เอ้ย คือ โอ้โห ยากมาก โอเค เรียบร้อย อ่า อ้าว ไม่ได้แดกนะฮะท่านผู้ชม อ่า ลาจีจีเหมือนกัน มามาให้ป๋ายิงซะดีๆ ไปไหนล่ะ อืม ลาจีจีสีเขียวนะฮะ รุ่นถัดไปของอ่าต่อจาก ไอ้ลาจีจีแปดสามนะฮะ ของที่ลุงบังคับอยู่ อุ้ยกระตุกกระตุก อืม เมื่อกี้กระตุกนะฮะ กำลังยิงเขาได้แล้วเชียว กระตุกที่อะไรวะ เฟซก็ปิดแล้วนะครับ เบราว์เซอร์อะไรก็ปิดกันปิดหมดแล้ว เมื่อกี้กระตุกมาก กระตุกแค่ช่วงหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ ขออภัยด้วย <laughs> โอเค ไอ้ บี ยี่สิบห้า ไม่สนใจนะฮะ ว่าเขาคาบไปแดกแล้ว <coughs> โอเค หาเหยื่อหาเหยื่อต่อ นั่นไง มิก บินไม่รู้เรื่องเลยนะ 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 อือหือ อุ๊ย อือ อ่ะ อือหือ มีเพื่อนเวรบินไม่ดูกันเลย นะฮะ เมื่อกี้น่าจะเป็นแรงหนึ่งนะครับ บินมาชน อ่า บินมาชนลุงนะฮะ ไม่น่าจะแรงขนาดนั้น ทีเดียวตาย มันน่าจะที่จะแบบ อ่า ระบบไฮดรอลิกมันน่าจะพังไปส่วนหนึ่งจะบินต่อได้ อันนี้ไม่ได้เลย เมื่อกี้บินสงสัยเขาบินมาเร็วเกินไปมั้งก็เลยแบบ ตายทั้งคู่นะฮะ โอเค ลาจีจีสามสิบเอ็ดนะฮะ ก็รุ่นนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย เรื่องการทรงตัวหรือล่อนลงนี่แหละ ไม่ไม่ไม่บวกไม่บวก อืมคุยเกือบไปแล้ว เอ๊ะทำไมมีแต่แรงหนึ่งอะ อ้าวอุ้ยเอ้ยอื้อใครยิง เพื่อนเราแน่ๆนะฮะ ยิงแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอเค เอาไปซ่อมดีกว่านะฮะ อย่าไปลุยเลย เพราะว่าเครื่องยนต์ก็เสียหายเหมือนกัน เสียหายทั้งลำนะฮะ เราก็ต้องขอลงจอดสนามบิน บี นะฮะ โอเค หันไป โอ้ ไกลไปหน่อย ไกลไปหน่อย เร่งเครื่องนิดนึง โอเค ค่อยๆลดระดับลง หืมหืม อย่านะ อย่าทิ้งระเบิดใส่นะ ช้าเหลือเกิน โอเค ร่อนลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เชิญหัวขึ้น เชิญหัวขึ้น เออ นั่นละ ซ่อมนะฮะ ซ่อม เมื่อกี้เกือบเอาหัวดิ่งแล้วนะฮะ นิดเดียวนี่ เรียบร้อยเลย อือหือ ควันขโมงเลยนะฮะ เอส บี สอง เอ็ม สึก อืม จะทิ้งระเบิดใส่ลุงหรือเปล่านะ ดูก่อน ดูก่อน อย่านะ อย่านะ คงไม่ บักนะฮะ อันนี้เป็นบัก บักของเกม ไหนอะ ไอ้เครื่องบินเมื่อกี้ อ้าว อ้าว หายไปแล้ว โอ้ เครื่องบินลำนี้ก็อาจจะหนักหน่อยนะฮะ กว่าจะบินขึ้นได้เนี่ยก็ต้องความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ถึงจะขึ้นได้ ถ้าเป็นสปีดไฟนี่ก็ประมาณร้อยกว่าๆเพราะเครื่องบินมันเบาอยู่แล้ว กับญี่ปุ่นนะฮะ อืม อ่า จบที่ทางไหนต่อดีเนี่ย อืม เหยื่อมาแล้วนะฮะ โอ้ย เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้ไม่น่าเลย ไม่น่าบินขึ้นเลยนะ แพ้นะฮะ แพ้
The enemy has captured the airfield.
อื ม ยึดกันมั่ง ไม่ใช่มัวแต่ยิงกัน
The airfield. Now we need to hold it.
สรุปก็แพ้นะฮะ โอเค อย่างน้อยๆเราก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีแชร์กดไลค์ โพสต์ โอเค กำลังอัปเดต Facebook นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะ ลุงก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย